วันนี้ผมมีภารกิจสำคัญจัดสวนของบ้านให้สวยกว่าป้าข้างบ้าน คืองี้เดี๋ยวผมเล่าก่อนบ้านผมเนี่ยอยู่ตรงถนนเมนของหมู่บ้านใครจะเข้าใครจะออกเนี่ยก็ต้องผ่านหน้าบ้านผมหมดคือไม่ใช่ว่าผมอยากจะอวดว่าเฮ้ยสวนกูสวยกูอย่างงู้นอย่างนี้หรอกนะแต่สำหรับผมเวลาผมไปที่ไหนแล้วผมเห็นแบบเออเฮ้ยบ้านนี้สวนสวยว่ะนั่นแหละผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะให้บ้านผมเนี่ยเป็นแบบนั้นอะเวลาใครมองเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยเออบ้านนี้สวนสวยดีว่ะแต่ผมต้องยอมรับก่อนผมก็ลองมาหลายรอบแล้วสุดท้ายก็เละทุกทีไม่ว่าจะแบบสนามหญ้าฟูลร้อยเปอร์เซ็นต์หรือจะแบบปูกระเบื้องปูพื้นสวนหินสวนหญ้าสวนมิกคือตอนแรกอ่ะมันก็ทำด้วยไฟแรงนะแต่พอจัดได้แป๊บเดียวเนี่ยกระถางเก่าๆเหรอเออเฮ้ยวางไว้ก่อนสแลนปลูกผักเหรอเออก็ไม่รู้วางไว้ตรงไหนก็วางวางไว้ก่อนจนมันเคยชินสายตาก็เลยเลยตามเลยสุดท้ายก็รกขึ้นเรื่อยๆแต่รอบเนี้ยผมจะไม่ยอมแพ้แล้วเพราะผมมีสองสิ่งที่ทำให้ผมต้องจริงจังเป้าหมายที่หนึ่งของผมก็คืออยากเห็นสวนสวยให้มันน่าเดินให้มันน่านั่งสองซึ่งผมว่าสำคัญมากๆนั่นคือแรงกดดันจากโซเชียลเพราะถ้าเกิดว่าผมทำไม่จริงถ้าผมทำไม่สำเร็จเนี่ยพวกคุณก็เห็นผมแพ้ป้าข้างบ้านและผมไม่สามารถที่จะยอมให้มันเกิดขึ้นได้ผมจะเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเก็บของเก่าออกให้หมดแต่จริงๆมันก็ไม่เชิง อย่างแรกหรอกเพราะผมก็ไปซื้อต้นไม้มาเพิ่มแล้ว แล้วก็เพิ่งมานึกออกว่าอ๋อเออกูต้องเก็บก่อนสิเนาะเราก็จะได้พื้นที่โล่งๆเนาะไว้สำหรับเริ่มแผนใหม่ใจจริงของผมตอนเนี้ยอยากที่จะจัดให้ตรงนี้เป็นสวนสนก็เลยคิดก่อนว่าเฮ้ยควรที่จะขยายก่อนดีไหมวะขยายเพิ่มก่อนดีไหมวะเพราะจริงๆตรงเนี้ยมันก็เคยเป็นสนามหญ้ามาก่อนถ้าเกิดว่าอยากที่จะได้ดินจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีไม่มีปัญหาอยู่แล้วแค่ยกกระเบื้องออกมันก็จะข้างล่างมันก็จะเป็นดินเป็นทรายเรียบร้อยแล้วปัญหาคือผมไม่มีไอเดียหรือว่าไม่มีความรู้ในการที่จะจัดสวนจัดกลุ่มว่าแบบเฮ้ยควรจะเอาต้นสูงไว้ตรงไหนต้นเตี้ยไว้ตรงไหนหรือว่า เออเราควรจะจัดจับคู่อะไรยังไงคู่สีอะไรยังไงเนี่ยนั่นแหละผมก็เลยมาทำคลิปเพื่อขอไอเดียจากทุกคนอยากที่จะคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยจัดแบบไหนดี
แล้วเนื่องจากต้นที่ผมซื้อมาเนี่ยมันยังไม่ได้โตมาก ผมก็เลยเลือกที่จะปลูกใส่กระบะ เพื่อให้มันมีความสูงมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะช่วยบดบังสายตาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนไอ้ต้นสนต่างๆที่คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นสนบลูสนบลูไอซ์สนแซมเหลืองเนี่ยที่ผมวางๆไว้เนี่ยตอนแรกผมก็อยากจะจัดให้มันเป็นมุมสวนสนไปเลย แต่พอผมมาลองนึกดูเนี่ยเดี๋ยวพอต้นประธานมันโตเนี่ยมันจะบดบังแสงแดด แล้วพวกสนต่างๆเนี่ยมันต้องการแสงแดดมากๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาต้นพวกนี้ไปปลูกข้างบ้านดีกว่า เพื่อให้มันโดนแสงได้เต็มวันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนบริเวณโคนต้นเนี่ยผมก็จะเอาพวกไม้ดอกต่างๆมาใส่ เพื่อให้มันดูมีมิติมากขึ้น ดูมีสีที่มันจะตัดกันมากยิ่งขึ้น ทำให้สวนของผมเนี่ยดูมีความ complete มากยิ่งขึ้น ก็ถ้ามีต้นไหนที่เหมาะสมเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยล่ะ เพราะในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเริ่มจัดจริงๆแล้ว แล้วเราจะมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วสวนของผมจะสวยกว่าคุณน้าข้างบ้านได้หรือเปล่า